In the big circle all the way back to that memorial where we started.
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ภาก็ยังอยู่ที่เดวอนอยู่นะคะ กำลังจะเดินกลับค่ะกำลังจะเดินกลับไปที่จอดรถแล้วนะคะ แต่พี่ภาก็ยังจะเก็บ ภาพสวยๆฝากเพื่อนๆค่ะ คือเราไม่ได้มาทุกวันนะคะเพื่อนๆ เมื่อก่อนแฟนเคยพามาครั้งหนึ่งตั้งนานแล้วนะคะ20 กว่าปีที่แล้ว เพราะว่าพี่ภาก็ไม่ได้ว่าสนใจอะไรมากมายนะคะ นี่นะคะ ก็มีพวก คนเริ่มเยอะแล้วค่ะเมื่อเช้าพี่ภามาถึงยังคนยังไม่เยอะนะคะ โอเคแล้ว
You going up, yeah?
Yeah.
I mean, we've got time if you want to walk any further.
No, it's fine now. You think we're gonna make it?
No. Okay.
No. Oh, he good heart. He let everybody pass.
Huh?
This guy just let somebody behind us pass as well.
No, that's warming up a bit.
What's that one, darling?
Car park.
Oh, the one we see. Okay. พาเพื่อนๆกลับบ้านแล้วนะคะ พี่ภาอยากได้น้ำมะนาวใส่ขิงแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะบ้านเมืองของเขานะคะ ก็จะ ต่างหูต่างตากับบ้านเรานิดนึงนะคะเพื่อนๆ คือไม่มีรถเข็นขายของคุณอยากดื่มน้ำ คุณก็ต้องเข้าไปในร้านอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ คือ บ้านเราเนี่ย พี่ภาคิดว่ามันเป็นมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ ที่มีร้านผลไม้สวยๆ ร้านขายก๋วยเตี๋ยวข้างทาง ร้านขายขนมกล้วยทอดข้างทาง มันคือมนต์เสน่ห์นะคะ แต่ เสียดายอย่างเดียวคือเขา ไม่ค่อยจะเหลือทางให้เราเดินแค่นั้นเองนะคะ ถ้าเกิด มีการค้าขายนะคะ พี่ภาก็อยากให้ ทำนะคะทำ คือฟุตพาทเนี่ย ทางเดินน่ะ ก็อยากจะปล่อยให้เป็นทางเดิน แล้วก็ขายข้างๆทางน่ะ มันจะเป็นอะไรที่เป็นเสน่ห์มากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ พี่ภาก็ไม่ได้ว่าคนที่ขายของ เพราะพี่ภารู้ว่าต้องทำมาหากินนะคะ แต่ก็อย่างที่เราเห็นนะเนาะบางทีมันก็มีปัญหานะคะ แต่ที่นี่ไม่มีเลยนะคะ ไม่มีจะถ้าฟุตพัทเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมาขาย ถ้าจะขายได้ก็คือข้างที่ว่าออกจากถนนไปแล้วนะคะเพื่อนๆ Talking about if it in Thailand would have all the shop in the corner นี่ละ
Yeah. <laughs>
one is it good, got some shop, but it's not good. Sometimes we got nowhere to walk.
Mm-hmm.
I just say that it they look beautiful when have different shop all along, but sometimes they take over all the footpath นั่นเนี่ย
Yeah.
ดูต้นไม้สิคะดูใบเขา สวยนะคะเพื่อนๆ ใบเป็นสีม่วงหมดค่ะ
Yeah. 2 hours was plenty. <laughs>
ฮะ
2 hours was plenty.
Did we left a lot time to wait?
Yeah.
Oh dear, sorry. I tell you to take two, but we don't know นะ Good to have enough time เดี๋ยวนี้
Oh yeah. Certainly would.
วิไปแล้วผู้บ่าวมาเป็นไงคะเพื่อนๆ พี่ภาจะขอต่ออีกนิดเดียวนะคะ พี่ภา I going to cut and show the flower. นี่คือ car park นะคะ ตอนนี้ไม่แน่นค่ะ ถ้าเป็นปกตินะคะเพื่อนๆ จะแน่นมากเลยค่ะ See ความ beautiful this ดูสิคะเพื่อนๆค่ะ ดอกไม้ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ไม่มีใบเลยเหรอคะเพื่อนๆดู แล้วก็ดูเขาฝนนะคะ มืดตื้อๆเลยค่ะกำลังมาแล้วค่ะ ฝน แต่ไม่ทันพี่ภาแล้วล่ะค่ะ พี่ภา ถ่ายรูปเสร็จเตรียมกลับบ้านแล้วค่ะเห็นไหมคะตอนอันนี้ยังไม่มีใบออกมาเลยค่ะกำลังจะแตกใบนะคะ นั่นที่พุงยื่นๆนั่นพระเอกของพี่ภาเองค่ะ อีอี your phone again.
It'll be where we're working next week.
นี่นะคะ เมื่อกี้นี้พี่ภาจ่ายเงินตรงนี้นะคะ จ่ายแล้วก็เอา ticket ไปวางไว้กับรถ ก็คงจะเหมือนบ้านเรานะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เป็นไงคะ สนุกไหมคะ ยังไงเราพบกันโอกาสหน้านะคะ วันนี้ พี่ภาก็ได้พาเพื่อนๆมาชมตรงสิ่งที่ พี่ภาอยากพาเพื่อนๆมาชม เพราะว่ามันเป็นที่สำคัญมากสำหรับคนที่นี่ค่ะ คนที่อังกฤษนี่นะคะ เพราะว่าใครมาจากที่ไหนก็จะมาเที่ยวณสถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญค่ะ โอเคนะคะ เพื่อนๆค่ะ พี่ภาขอฝากคลิปนี้ไว้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ภานะคะแล้วเราจะได้มาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ รักทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ